ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2548 แล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับมีแก้ไขเพิ่มเติม 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ก็คือปี 59 แล้วก็ครั้งที่ 2ครั้งต้องเป็นครั้งที่ 2 นะปี 59 แล้วก็ครั้งที่ 3 เนี่ยปี 2561 ก็ถือว่ามีการแก้ไขอยู่ 3 ฉบับนะครับ จุดที่อาจถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ พี่วุฒิและเพื่อนนำเอาความเข้าใจในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นหน่วยจังหวัดในการจัดสอบ ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางในการจัดสอบ ความเป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนที่หลายท่านอาจจะมองไม่เห็น ว่าจุดนี้คือจุดสำคัญหรือจุดนี้คือจุดที่อาจถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบได้เริ่มต้นแบบนี้ครับ ในเรื่องของการปรับปรุงระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและก็การประสานงานการประสานแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าข้อสอบถามว่าใครเป็นผู้วางระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคำตอบนะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเป็นผู้วางระเบียบฉบับนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยในการตราระเบียบเนี่ยนะครับการวางระเบียบเนี่ยข้อ 1 ของระเบียบจะเป็นข้อที่บอกถึงชื่อของระเบียบ ทุกๆฉบับจะเหมือนกันครับ เริ่มต้นจากข้อ 1 ข้อ 1 จะเป็นการบอกถึงชื่อว่าระเบียบฉบับนั้นๆเนี่ยให้มีชื่อว่าอย่างไร รวมไปถึงระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับนี้ ในข้อที่ 1 ก็จะเป็นชื่อของระเบียบเหมือนกันนะครับที่ชื่อว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระเบียบฉบับนี้นะครับ ใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มันเป็นสูตรในการออกระเบียบอยู่แล้วครับว่าในข้อที่ 1 จะเป็นชื่อ ข้อที่ 2 จะเป็นข้อที่บอกถึงวันให้มีผลในการบังคับใช้ แต่ตัวนี้นะครับ ระเบียบฉบับนี้นะครับมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับ แล้วก็ในระเบียบฉบับนี้เนี่ยก็จะไปยกเลิกระเบียบก่อนหน้าทั้งหมดเลย แล้วก็มาใช้ระเบียบฉบับนี้แทน ในเรื่องของการจัดทำแผนฉบับนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจในเชิงของการเตรียมตัวสอบเนี่ยว่าถ้าเขาสอบถามแบบความจำนะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้ระเบียบฉบับนี้เนี่ยยกเว้นท้องถิ่นไหน ท้องถิ่นเรามีอยู่ 2 รูปแบบ 5 ประเภท คือมีรูปแบบธรรมดากับรูปแบบพิเศษ รูปแบบพิเศษเนี่ยพัทยาก็ใช้ระเบียบฉบับนี้ แต่ยกเว้นกรุงเทพมหานครครับที่ไม่ใช้ระเบียบฉบับนี้ ก็เป็นจุดที่เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดไม่ใช้ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในประการต่อมาครับ ในเรื่องของสภาท้องถิ่นนะครับ ก็คือสภาของท้องถิ่นยกเว้นสภาของกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นสภาของอบจ.สภาของเทศบาล สภาของเมืองพัทยา สภาของอบต.และกฎหมายก็ยังบัญญัติเอาไว้เผื่อในอนาคตมีท้องถิ่นในรูปแบบอื่นที่เกิดขึ้น ก็ยังเผื่อไว้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยก็มีท้องถิ่นรูปแบบอื่นเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังนำเอาระเบียบฉบับนี้ไปใช้ต่อได้ ประการต่อมาครับ ในระเบียบเนี่ยกำหนดให้มีคณะกรรมการขึ้นมา เรียกว่าคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็คือคณะกรรมการพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการพัฒนาเทศบาล คณะกรรมการพัฒนาพัทยา แล้วก็คณะกรรมการพัฒนาอบต.แล้วก็ยังเผื่อเอาไว้เผื่อมีท้องถิ่นอื่นเกิดขึ้นในอนาคต ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการของใครของใคร นะครับแล้วของอบตเนี่ยก็อบตชื่ออบต กไก่ อบตกไก่เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นอบตกไก่ ขึ้นมา ครับ จากนั้นครับคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น เป็นชุดที่2นะเมื่อกี้คณะกรรมการพัฒน์ ชุดนี้เป็นคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผน เป็นจุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบในเรื่องของ คณะกรรมการ ว่าคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนประกอบไปด้วยใครบ้าง ซึ่งคณะกรรมการในการสนับสนุนการจัดทำแผนเนี่ยนะครับก็คือคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาของอบจ. คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาของเทศบาล คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาของ อบต.ของพัทยา แล้วก็ยังเผื่อเอาไว้ ในอนาคตเผื่อมีท้องถิ่นประเภทอื่นเกิดขึ้นด้วย ใน ประการต่อมาครับ ในเรื่องของ คณะกรรมการในการติดตาม ประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น ตัวนี้จะเป็นคณะกรรมการในชุดที่3ครับ คณะกรรมการชุดนี้นะครับก็คือคณะกรรมการในการติดตามแล้วก็ประเมินผลแผนพัฒนาจังหวัด คณะกรรมการติดตามแล้วก็ประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาล คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเมืองพัทยา คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนา อบต.แล้วก็ คณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นอื่นถ้าหากในอนาคตมีท้องถิ่นอื่นเกิดขึ้น ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้นะครับ คำว่าอำเภอก็คือ รวมไปถึงกิ่งอำเภอด้วยนะครับคำว่าผู้บริหารก็คือนายก คำว่าสมาชิกสภาเนี่ยก็คือส ของท้องถิ่นมันเป็นสทสจสอบตสพัทยา ครับ ปลัดก็คือปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับส่วนหัวหน้าส่วนบริหารที่มีหน้าที่ในการจัดทำแผนเนี่ยก็คือผู้อำนวยการสำนัก หัวหน้าสำนักปลัดนะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการกองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่น ครับแล้วก็คำว่าข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คือรวมถึงข้าราชการของอบจ.พนักงานของท้องถิ่นเทศบาลอบต.ด้วยนะครับ แผนพัฒนาท้องถิ่น คืออะไร เรื่องคำนี้เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับ คำว่าแผนพัฒนาท้องถิ่น หลายท่านที่ไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้เตรียมตัวไปสอบเลยนะ เชื่อได้ครับว่าท่าน จะ ไปคิดไปถึงในเรื่องของ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เจอคำว่าพัฒนาท่านก็นู่นแหละครับ สมองถูกเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแต่จริงแล้วไม่ใช่นะ ในเรื่องของแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยก็คือแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาอันนี้คือยกเลิกไปแล้วไม่มีแล้ว เวลาท่านไปทำข้อสอบ ก็ระวังข้อสอบจะหลอกท่านครับ ในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา คำว่าแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ เป็นแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแผนพัฒนาท้องถิ่นนั้นจะต้องมี วิสัยทัศน์ มีประเด็นยุทธศาสตร์ มีเป้าประสงค์ มีตัวชี้วัดมีค่าเป้าหมาย แล้วก็มีกลยุทธ์ โดยต้องสอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัด ยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัด แผนพัฒนาอำเภอ แผนพัฒนาตำบล แผนพัฒนาหมู่บ้าน หรือชุมชน ที่มีลักษณะเป็นการกำหนดรายละเอียดของแผนโครงการที่จัดทำ สำหรับ ปีงบประมาณในแต่ละปี แล้วก็มีความต่อเนื่องแล้วก็เป็นแผนก้าวหน้า แล้วก็ให้หมายความรวมถึงการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่น ในเรื่องของแผนดำเนินงานนะครับ ก็คือแผนการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่แสดงถึงรายละเอียดของแผนงานโครงการพัฒนา แล้วก็กิจกรรมที่ดำเนินการจริงทั้งหมด ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณนั้น ตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งครับที่เคยถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบว่าโครงการพัฒนา ไปเจอคำถามในห้องสอบที่ถามถึงโครงการพัฒนาท่านก็ไปตอบนู่นแหละครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แต่ใน ข้อเท็จจริงแล้วในคำนิยามในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระบุชัดเจนครับว่า โครงการพัฒนาเนี่ยก็คือโครงการที่ดำเนินการในการจัดทำบริการสาธารณะ แล้วก็กิจกรรมสาธารณะ เพื่อให้การพัฒนาบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดเอาไว้ ในกฎหมายฉบับนี้นะครับได้พูดถึงเรื่องของการแก้ไข ในเรื่องของการแก้ไข แบบนี้ครับ ในเรื่องของการแก้ไขเนี่ยก็คือการแก้ไขข้อผิดพลาดในแผนพัฒนาท้องถิ่น หรือแผนการดำเนินการให้ถูกต้อง โดยไม่ทำให้วัตถุประสงค์แล้วก็สาระสำคัญเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนไป การเพิ่มเติมถูกยกเลิกนะครับการเปลี่ยนแปลงถูกยกเลิกนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้ข้อสอบก็อาจถามได้ครับว่าสิ่งไหนที่ไม่ปรากฏในการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว สิ่งที่ไม่ปรากฏในแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับ ก็คือการเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระเบียบฉบับนี้นะครับ มีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ที่มีอำนาจในการบังคับใช้ระเบียบฉบับนี้ แล้วก็มีอำนาจในการตีความในการวินิจฉัยปัญหาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบฉบับนี้ แล้วก็มีอำนาจในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบฉบับนี้ หากมีความจำเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจยกเว้นหรือผ่อนผันการปฏิบัติตามระเบียบฉบับนี้ได้นะครับ ส่วนในการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องสอดคล้องกับการประสานการจัดทำแผนจังหวัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการเตรียมตัวสอบ ไปฝึกทำข้อสอบในการเตรียมตัวสอบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ด้วยการเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้นะครับ ท่านที่เรียนรู้เรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในห้องเรียนออนไลน์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ